ใคร สมัครใจ ที่จะออกมาร่วมต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินกับเรา เรายกมือสาธุขอบคุณ ส่วนใคร ที่ไม่ประสงค์จะออกมาต่อสู้ร่วมกับเรา ก็เป็นสิทธิ์ของท่านผู้นั้น แต่โปรดอย่าอ้างว่า ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ เพราะว่าเราจะพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวี่ทุกวันให้ได้ยินกันทุกคนทั้งประเทศ เมื่อสักครู่ นั่งประชุมอยู่ข้างใน ตัวแทนของพี่น้อง องค์กรเภสัช ยกมือลุกขึ้นบอกว่า ไปที่จตุพรพรหมพันธ์ ออกมาประกาศท้าทายว่า มาสู้กันคราวนี้ เดิมพันแผ่นดินกันเลย พี่น้องท่านนั้นถามว่าและแผ่นดินนี้เป็นของพ่อของแม่จตุพรตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมกราบเรียนตอบว่า แผ่นดินนี้ ไม่ใช่แผ่นดินของจตุพรพรหมพันธ์ แผ่นดินนี้ ไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของตระกูลชินวัตร แต่แผ่นดินนี้ เป็นของคนไทยทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน เราจึงมีสิทธิ์ โดยชอบธรรม ที่จะต้องออกมาต่อสู้ เพื่อปกป้องแผ่นดินของพวกเราทุกคน ไม่ให้หมู่มารร้าย มาใช้อำนาจ กดขี่ข่มเหงประชาชน ใช้อำนาจตามอำเภอใจ โกงชาติโกงแผ่นดิน ทำให้บ้านเมืองของเราเสียหายวิบัติย่อยยับ เป็นสิทธิ์ของเราทุกคนที่จะต้องลุกขึ้นปกป้องรักษาแผ่นดินนี้ ต้องกราบเรียนสารภาพตรงๆนะครับ ผมเป็นคนพูดอะไรตรงไปตรงมา การต่อสู้นี้ อย่าเล็งผลเลิศอยู่ที่บ้าน อย่าไปนึกเอาง่ายๆว่าประเทศไทยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องคุ้มครองบ้านคุ้มครองเมือง แล้วให้เรานอนคลุมโปงอยู่ที่บ้านเฉยๆปล่อยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกแรงฝ่ายเดียวนั้นไม่ได้นะครับ ผมและพี่น้องร่วมอุดมการณ์ทั้งหมดนี้ ทำใจไว้แล้วครับพี่น้องครับ สู้ครั้งสุดท้ายนี้พอแล้ว มันนานเกินไปแล้ว ครึ่งปีเข้าไปแล้ว มันจะให้สู้อะไรกันทั้งชาติไม่ไหวหรอก จึงได้ประกาศแล้วว่า นัดนี้นัดสุดท้าย รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย สู้เสร็จจะต้องมีฝ่ายหนึ่งเก็บแผงกลับบ้าน ไม่มันก็เรา ถ้าฝ่ายประชาชนชนะ ประเทศไทยโชติช่วงชัชวาลต่อไปนี้ไม่มีมารร้ายมากดขี่ข่มเหงชาติบ้านเมืองและประชาชนอีกแล้ว เราจะได้กลับบ้านนอนหลับด้วยความเป็นสุข เพราะอุ่นใจได้ว่าลูกหลานของเราจะเติบโตมาในแผ่นดินที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไม่ใช่ระบอบอื่น เราจะได้มั่นใจได้ว่าไม่มีพวกโจรร้ายแก๊งไหนมาโกงชาติโกงแผ่นดินปล้นบ้านปล้นเมืองเหมือนไอ้ตระกูลชินนี้อีกต่อไป เราจะได้มั่นใจได้ว่า พี่น้องข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจทั้งหลายจะได้ทำงานรับใช้ชาติบ้านเมืองโดยไม่ต้องถูกข่มเหงรังแก ด้วยอำนาจอิทธิพลทางการเมืองอีกต่อไป เราจะได้มั่นใจได้ว่าคนจนทั้งแผ่นดินจะได้รับการดูแลโดยไม่ต้องมีโครงการประชานิยมอ้างคนจนมาหากินปล้นบ้านปล้นเมืองเหมือนที่ทำอยู่ทุกวันนี้ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าประชาชนชนะ เราก็กลับบ้านด้วยความสุขด้วยความภาคภูมิใจว่า ชีวิตนี้ เกิดมาเป็นคนทั้งที เกิดมาได้ใช้ทรัพยากรของแผ่นดินนี้ไปเยอะแล้ว และได้มีโอกาสตอบแทนคุณแผ่นดินคุ้มค่าที่เกิดมาเป็นคนไทยแล้วนั่นคือรางวัลที่เราจะมีติดกลับบ้าน แต่ถ้าพวกเรา ออกมาสู้กับเขาเพียงหยิบมือเดียว จำนวนไม่มากมหาศาล ไม่มีพลังพอ ก็เตรียมใจไว้แล้ว ยอมแพ้เป็นทาสมันชาติหน้าค่อยมาสู้กันใหม่ ชาตินี้ไม่ไหวแล้ว เพราะถ้าแพ้มันคราวนี้ชาตินี้มันขี่คอตายทั้งชาติ แต่ว่ากว่าจะถึงวันนั้น ขอสู้ไว้ลายให้มันปรากฏไว้ในแผ่นดินนี้สักหนหนึ่งว่ามวลมหาประชาชนลุกขึ้นแล้วโว้ย ผมอยากได้ยินพี่น้องมวลมหาประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดิน เดินมาร่วมต่อสู้แล้วประกาศกองว่ากูสู้ด้วยคนโว้ย พี่น้องทั้งหลายครับ ช่วยกันรณรงค์บอกกล่าว ให้พี่น้องประชาชนที่เป็นญาติเราเป็นเพื่อนเราเป็นมิตรเราทุกคนได้รู้ว่า นี่มันเป็นยกสุดท้ายของการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนแล้ว และนี่เป็นโอกาสเดียว ที่เราประชาชนทั้งหลาย จะได้ร่วมจิตร่วมใจกันสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ขอให้เขาได้ยินข่าวนี้ ขอให้เขาได้รู้ข้อเท็จจริงของสถานการณ์บ้านเมือง ส่วนเขาจะตัดสินใจอย่างไรเราเคารพความคิดของเขา มีเท่านั้นนะครับ แล้วที่มาวันนี้ มาที่องค์กรเภสัช เป็นแห่งแรก ผมเห็นว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเหลือเกินเพราะรอยยิ้มพิมพ์ใจที่ท่านทั้งหลายมอบให้น้ำใจที่ท่านให้กับเรายิ่งใหญ่มหาศาลเป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะต้องต่อสู้ได้สำเร็จขอกราบขอบพระคุณ พี่น้องชาวองค์กรเภสัชทุกท่านตั้งแต่ผู้บริหารจนถึงพนักงานธรรมดากราบขอบพระคุณแทนมวลมหาประชาชนจริงๆและเชื่อมั่นว่าเมื่อวันเวลานัดหมายมาถึงเราจะได้เดินเคียงบ่าเคียงไหลกันไปสู่ชัยชนะของมวลมหาประชาชนขอบคุณครับ พี่น้อง กำนันสุเทพเทือกสุบรรณส่งเสียงนกหวีดร่วมต่อสู้เลย พี่คมสันอย่าเพิ่งไปพี่แซมดินด้วย พี่น้องที่เคารพ
ได้ปราศัย
กำนันสุเทพยังไม่กลับหรอก
หน้าองค์การเภสัชกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณรัตยาบรรยากาศวันนี้คึกคักชื่นมื่น
เขาเห็นว่า มาที่นี่แล้ว ที่นี่มีน้ำใจเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
คึกคักมากแล้วก็ข้างในเองไม่ทำงานแล้วค่ะออกมาให้การต้อนรับที่สำคัญที่นี่เตรียมอาหารกลางวันไว้เลี้ยงคุณลุงกำนันแล้วก็แกนนำทุกคนด้วย
พกข้าวห่อมาด้วย วันนี้กำนันกับพวกเรา มวลมหาประชาชนกับพี่น้องในองค์การเภสัช
แล้วก็กำนันเล็กก็เอาอาหารมาเลี้ยงเจ้าหน้าที่องค์การเภสัชกรรมด้วย
เรามาทานข้าวด้วยกัน
กำนันออกมาแล้วค่ะ ต้องรับเลยค่ะคุณรัตยาคะ
นายพี่น้องครับ
เดินมาลิบๆตรงนั้นแล้วค่ะ
ในโอกาสสำคัญนี้ ก่อนจะถึงพี่คมสันนะขอพี่แซมเย็นได้ทักทายหน่อยนะครับพี่น้องจาก
เจ้าหน้าที่องค์การสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจองค์การเภสัชกรรมนำยากล่องใหญ่มามอบให้กับกปปสค่ะ
รอยยิ้มแบบนี้ เหมือนรอยยิ้มในวันที่เราจะชนะเร็วๆนี้เลย แต่พวกเราก็ประมาทไม่ได้นะครับพี่น้อง ไอ้รัฐบาลเนี่ยมันเหมือนผีดิบ
เอาละค่ะ กำนันจะกลับเข้าไปบนตึกองค์การเภสัชกรรมนะคะ
มันอาจจะฟื้น
เพื่อรับมอบยาจากองค์การเภสัชกรรม
ขอให้
แล้วก็รับประทานอาหารกลางวันกับสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจองค์การเภสัชกรรมด้วยค่ะ
ใกล้มาถึงเต็มทีแล้ว
สหภาพมอบยาก่อนค่ะ
ไม่ว่าจะศาล รัฐธรรมนูญหรือ
ตัวแทนของสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ
ตัดสินอย่างไร
องค์การเภสัชกรรมนะคะ
เราก็จะออก
มอบยาหนึ่งกล่องใหญ่
พี่น้อง
ให้กับ ให้กับกปปสนะคะ
ที่กำนันบอก ถ้าเราไล่อยู่ที่บ้าน รับรองเลย
โดยมีกำนันสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส และคุณวิทยาแก้วพาราไดซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะเป็นผู้รับมอบค่ะ
เรียกว่าวันนี้สายสัมพันธ์ที่เคยมีร่วมกันมาตอนนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆกับการที่จะมีมิตรภาพให้กันเลยค่ะวันนี้
พลังแห่งความดี
คือครั้งเหมือนวันที่เราไปกระทรวงสาธารณสุขเลยล่ะค่ะ กำนันกำลังจะเดินกลับเข้าไปรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ มวลชนที่อยู่ด้านนอกก็รับประทานอาหารกลางวันที่นำมาจากเวทีสวนลุมโดยกำนันเล็กค่ะน้องชายกำนันสุเทพซึ่งเป็นผู้นำอาหารกล่องมา
ค่ะ วันนี้เป็นการแลกอาหารกัน
มีคั่วกลิ้งไก่ ไข่เจียว
ด้านในเป็นอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้กำนันเป็นอะไรพี่ปองได้เห็นหรือยังคะ
ยังค่ะ
น่าจะเป็นบะหมี่ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในย่านนี้
ก็กำนันกำลังพยายามที่จะฝ่าข้าราชการรัฐวิสาหกิจองค์การเภสัชกรรมเข้ามานะคะแต่ว่าบทปราศัยเมื่อสักครู่ตั้งแต่ตอนเช้าที่อยู่ด้านในกับด้านนอกเนี่ยเป็นบทปราศัยที่สำคัญมากเพราะว่าเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งให้มวลมหาประชาชนและก็ ทุกคนที่ดูการถ่ายทอดสดนะคะได้เข้าใจเลยว่า กำนันนั้นกำลังจะนัดชุมนุมใหญ่ อยู่วันนี้ กำลังจะนัดชุมนุมใหญ่นะคะซึ่งเรียกร้องให้ประชาชนออกมาสำแดงพลังกันให้มากกว่าเดิมมากกว่าทุกครั้ง แล้วก็คงไม่ยาวยืดเยื้อไปมากกว่านี้อีกแล้วเพราะว่าเกือบครึ่งปีแล้ว
ค่ะแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ต้องถามนะคะว่าคนที่นี่เห็นด้วยกับกปปสหรือเปล่าพวกเขาเตรียมการเตรียมพร้อมที่รอวันที่กำนันเป่านกหวีดเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณเชนเทือกสุบรรณนะคะ กำนันสุเทพกำลังเดินกลับเข้ามาที่อาคารองค์การเภสัชกรรมไม่เพียงแค่มาเยี่ยมเยียนรัฐวิสาหกิจไม่เพียงแค่ได้รับการต้อนรับ แต่ยังพาเข้ามาถึงด้านในและเข้ามาในอาคาร